ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันเป็นยังไงหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีชาวบ้านชาวช่องเขาก็ไปฉีดวัคซีนกันแล้วเขาก็ร้องเรียนว่าถูกรถจักรยานยนต์รับจ้างมาดักให้บริการบอกไม่ต้องเอารถเข้าไปหรอกพี่ข้างในที่จอดรถไม่มีพี่โดยสารรถจักรยานยนต์ผมเข้าไปข้างในเลย
ค่ะ เออ ง่ายกว่า
แล้วไปเรียกเก็บเงินค่าโดยสารเขาแพงเกินกว่าอัตราที่กำหนด ทางกรมการขนส่งทางบกเขาก็เลยเร่งแก้ปัญหานี้ลงพื้นที่ไปจัดระเบียบไปปราบปรามพวกที่แฝงตัวฉวยโอกาสมากระทำความผิดก็จะจัดเจ้าหน้าที่ไปประจำตามจุดต่างๆ5จุดโดยรอบศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ
ซึ่งทีมข่าวของเรานะคะลงพื้นที่กันเลยค่ะไปสอบถามประชาชนคนที่มาใช้บริการสถานีกลางบางซื่อหลายคนบอกกับเรานะคะบอกว่าช่วงนี้ไม่พบรถจักรยานยนต์รับจ้างที่คอยเอาเปรียบแล้ว ต่างจากช่วงที่มาฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มแรกเมื่อหลายเดือนก่อนบางคนบอกโหพี่เจอมากับตัวเลยแต่ก็เลือกที่จะปฏิเสธไม่ใช่เพราะเสียดายเงินนะแต่เพราะว่ามันคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องค่ะ
เคยค่ะพาแม่มาฉีดวัคซีน รอบหนึ่งแล้วทีนี้โดนโกงราคาบางคนก็นั่งมา20บางคนก็นั่งมา30บางคนก็นั่งมา40อย่างเช่นหนูก็เคยเจอนั่งมา50 บาทแต่จะบอกว่าเห็นใจประชาชนที่ขาดแคลนมั่งเห็นใจประชาชนที่ไม่มีตังค์เพราะช่วงนี้ทุกคนก็ไม่มีตังค์เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีช่วยกันเห็นใจด้วยนะครับ
วิกฤตแบบนี้จะไม่ค่อยนั่งมอไซค์วินอะ เพราะว่ามันใกล้กันเกินไปอะ มันไม่น่าโกงกันนะคะเพราะว่าช่วงยุคนี้ มันลำบากกันหมดอะ มันก็น่าเห็นใจกันซึ่งกันและกันนะคะ
เนี่ยนะเจ้าหน้าที่เขาก็ลงพื้นที่ไปจัดการแก้ปัญหาแล้วแต่ถ้าเกิดว่าท่านไปเจอใครทำผิด มาโกงราคาท่านชนิดที่ว่ารับไม่ได้เลยมันไม่น่าจะขนาดนี้เลย
อืม
ท่านยังสามารถแจ้งได้นะครับศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารและรับเรื่องร้องเรียนสายด่วน 1584 แจ้งไปได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงหรือจะเป็นเรื่องอื่นๆไม่เฉพาะเรื่องของโกงราคาที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อนะครับ
อืม ค่ะ
เรื่องที่เกี่ยวข้องกับรถโดยสารสาธารณะกระทำผิดกฎหมายกระทำความผิด
อืม
แจ้งให้ทางกรมการขนส่งทางบกจัดการ